แต่ว่าช่วงนี้เราจะไปดูเรื่องของเอสโซกับบางจากก่อนเพราะอย่างที่บอกว่า
เดี๋ยวไป อืม ครับ
หลายคนมีคำถามเข้ามาครับคุณสุภชัย
ครับ
ทั้งทาง Facebook ทาง YouTube ถามว่าเอ๊ะทำไมราคาของเอสโซเนี่ย
อืม
หล่นลงมาแรงจังเลยเมื่อวาน
อ่าสาเหตุที่ลงใช่ป่ะฮะเพราะอย่างนี้ครับคือเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยพอมีการชัดเจนออกจากประชุมบอร์ดของบางจากนะครับเรื่องของการที่
ครับ อืม
มติของ บอร์ดของบางจากนะมีมติเรื่องของการเข้าซื้อหุ้นเอสโซจาก Exxon Mobil
ครับ
65.6.99 หรือ 66% เนี่ยนะครับแล้วอันนี้ช็อตแรกก่อนนะครับแล้วก็ช็อตที่2ก็คือเรื่องของเมื่อซื้อเสร็จปุ๊บสัดส่วนมันเกิน 50% มันต้องทำ tender offer ของหุ้นเอสโซทั้งหมด
อ่า
แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้ที่คุณจตุพรพูดถึงเอ๊ะทำไมราคาตัวของเอสโซถึงลงเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ทางตัวของบางจากเองครับมีการเปิดเผยข้อมูลว่าไอ้ราคาที่ซื้อขายกันเนี่ย
ครับ
มันมี2ราคา
ครับ
อยู่ระหว่างราคาแรกก็คือ8บาท48สตางค์4 8บาท84สตางค์ขออภัยฮะ
อืม
อันนี้ราคาแรกอีกราคาคือ9บาท63สตางค์
ครับ ครับ
ซึ่งทั้ง2ราคานี้นะฮะยังต่ำกว่าราคากระดานในวันก่อนหน้านั้น
อ่า
มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยก็ดิ่งลงมาใกล้เคียงคือมารับกับราคาที่ ประมาณการว่าจะซื้อกันราคาประมาณนี้
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมราคาเอสโซถึงปรับลดลงมา
แต่ราคาที่ว่าเขาก็มีเหตุและผลว่าทำไมเขาถึงตั้งราคานี้ขึ้นมาซื้อขายกัน
ใช่ใช่เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่หลายคนก็บอกเอ๊ะข่าวหุ้นนำเสนอไป12ถึง14อ่ะทำไมออกมาไม่ถึง10บาท
อ่าถูกต้อง ครับ
คืออย่างนี้ครับคือต้องบอกว่า ในแง่ของการกำหนดราคา8บาท84กับ9บาท63เนี่ยนะครับตรงเนี้ย มันเข้าไปซื้อตรงนี้ฮะมันมีเงื่อนไขอยู่
อืม
คือเนื่องจากว่าตัวของบางจากอ่ะไม่ได้ซื้อเอสโซทั้งหมดไง
เพราะครั้งแรกที่เราตั้งประเด็นขึ้นมา
ธุรกิจ
นั่นคือการเข้าไปซื้อกิจการของเอสโซ
ทั้งหมด
โดยยังไม่ได้พูดถึง detail รายละเอียดที่ผู้บริหารเขาจะตกลงกันอีกครั้งหนึ่งในดีลธุรกิจต่าง
ใช่ ใช่แต่ปรากฏว่าดีลชัดเจนออกมาคือว่า ทางเอสโซก็ขายกับเกือบทั้งหมดนะฮะแต่มันมี asset 2ส่วนที่เขายังถือว่าอยู่ Exxon Mobil ยังไม่ขาย
ๆอ๋อครับ
Exxon บอกว่าไอ้ที่ไม่ขายคือ1คือที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเครื่อง น้ำมันหล่อลื่นธุรกิจน้ำมันหล่อลื่น auto lube นะฮะอันที่2ก็คือเกี่ยวข้องกับเคมีภัณฑ์ต่างๆอันเนี้ยเขาขอเก็บไว้ก่อน
อ่า ครับ อ
แต่เขาขายโรงกลั่นขายปั๊มไป
ืม มันก็เลยทำให้มูลค่า
มันก็จะต้องเปลี่ยนไปไง
ในการขายก็ลดลง
ใช่มันก็ซื้อไม่หมดไง
แล้วเก็บไว้นี่คือส่วนสำคัญเหมือนกันนะ
ใช่มันก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่อาจจะดูแล้วทาง Exxon Mobil ก็คิดว่าเอ๊ะมันคงมี margin ที่ดีสำหรับเขาอันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าที่มาที่ไปว่าทำไมราคามันถึงมาอยู่ที่ระดับประมาณ8บาท84ถึงหรืออีกราคาคือ9บาท63ก็อยู่ใน
ใช่
tier เนี้ยเอาตีกลมๆ9บาทอะโดยเฉลี่ยนะประมาณนั้นนั่นเองอันนี้ในส่วนที่เป็นราคาที่หลายคนตั้งคำถามว่าเยอะ
ครับ ครับ
นะครับมาอีกส่วนหนึ่งอ้าวแล้วแบบนี้ ก่อนหน้านี้ครับเมื่อวานนี้ก็หลายคนก็แอบกังวลนะครับอ้าวโหเงินต้อง 3-4 หมื่นล้านบาทนี่บางจากจะเอาเงินมาจากไหน
นั่นสิฮะ
เพิ่มทุนหรือไม่
อ่า
เมื่อวานนี้คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์นี่ก็พูดชัดเลยนะครับว่าตอนนี้บางจากเนี่ยมีเงินสำหรับทำธุรกรรมนี้ไว้แล้วนะฮะ 60,000 ล้านบาท
โอ้
60,000 นะเอาง่ายคือ
คือเตรียมไว้แล้วล่ะ
เงินพร้อม
เตรียมเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ครับเขาบอกว่าแบ่งเป็น2ส่วนไอ้ส่วนแรกคือแบ่งเป็นการซื้อ
ครับ
30,000 ล้านแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของหนี้เพราะว่าอย่าลืมนะครับเข้าไปปุ๊บมันมีหนี้ที่ติดมาด้วย
อ๋อ
ซื้ออย่างซื้อจากคุณจตุพรก็ต้องซื้อ คนอื่นมาด้วยนี่ครอบครัวมาด้วยถูกป่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของบางจากไปซื้อ
ครับ ครับ
ESSO asset มาด้วยไงแต่มันต้องมาพร้อมหนี้
อืม อืม
มันก็เลยแบ่งเป็น2ก้อนที่ คุณชัยวัฒน์บอกว่า 60,000 ล้านเนี่ยไอ้ก้อนแรก
ครับ
30,000 ล้านเนี่ยเอาไว้สำหรับซื้อหุ้น และไอ้ส่วนที่2เนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะมีหนี้ตามมาด้วยเพราะนั้นเนี่ยก็ไอ้เงินตัวเนี้ยก็จะไปปรับโครงสร้างหนี้
อืม
ในส่วนของ ESSO ไปด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นที่มาของ 60,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ที่มาของเงินตรงนี้นะครับชัดเจนว่าส่วนหนึ่งมาจากเงินสดที่บางจากมีอยู่ก็ประมาณสัก 3-4 หมื่นล้าน
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากสถาบันการเงินซึ่งตอนนี้ ผู้ถือหุ้นบอร์ดเองได้พิจารณาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือได้มีวงเงินแล้วเรียบร้อยจากแบงค์แบงค์พร้อมที่จะปล่อยอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าการซื้อเข้ามาในครั้งนี้มันมา asset มาพร้อมหนี้นะครับคุณชัยวัฒน์ก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยฮะ DE ของบางจากอยู่ที่ประมาณสัก 0.6 เท่า หลังจากทำรายการนี้ก็จะเพิ่มเป็น 1.7 เท่าซึ่งแน่นอนนะครับว่าคุณชัยวัฒน์ก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันพอรับได้เพราะ DE มันไม่เกิน 2 เท่า
อืม
อันนี้ก็ในส่วนของหนี้สินต่อทุนหรือว่าหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนั้นเองไอ้จุดที่น่าสนใจคือครั้งนี้คือสิ่งที่หลายคนกังวลว่าเอ้ยบางจากต้องเพิ่มทุนหรือเปล่า
นั่นสิครับ
คุณชัยวัฒน์ไม่พูดถึงเลยนะ
อืม
แล้วก็ดูแล้วไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนเพราะว่า1กระแสเงินสดมีอยู่ 40,000 กว่าล้านและอีก 20,000 กว่าล้านเนี่ยเป็นวงเงินที่แบงค์พร้อมปล่อยอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินตรงในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็ชัดเจนในเรื่องของดีลตรงนี้ว่าเรื่องของ1ราคาเป็นยังไง2ตัว เงินเนี่ยจะเอามาจากไหนอันนี้ก็ชัดเจนและ3เนี่ยหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยมันซื้อพร้อมมานี่ด้วยนะ DE มันจะเพิ่มขึ้นเวอร์ไปหรือเปล่าก็เนี่ยคุณชัยวัฒน์บอกว่า 1.7 เท่าต่ำกว่า2นะซึ่งเป็นค่าที่เขาบอกว่ามันไม่ควรเกินนะครับ
อืม อืม ครับผม
แต่จุดที่น่าสนใจต่อจากนั้นนะครับว่าหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วพอได้ ESSO มาแล้วเนี่ย บางจากจะเปลี่ยนไปยังไง
อ่า
ผมมีข้อมูลเมื่อวานนี้ทางบางจากเองเขามีการนำเสนอข้อมูลเมื่อวานนี้มี2ส่วนนะฮะส่วนแรกก็คือช่วง 11 โมงเนี่ยเขาไปให้ข้อมูลกับนักวิเคราะห์
ครับ
และหลังจากนั้นบ่าย 2 โมงเมื่อวานเนี่ยเขาก็ ไปเปิดเผยแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนทั่วๆไปได้เห็นนะครับมันมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ตัวของสัดส่วน product ก่อนนะครับ
อืม
ที่เราใช้คำว่า Retail Folio นะครับเดี๋ยวทีมงานถ้ามีเอาขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Portfolio ของบางจากนะครับที่จะเปลี่ยนไปนะครับที่เป็นเรื่องของ
ครับ
Sales Volume นะครับ นี่ Sales Volume กับ Product Yield นะครับ ในหัวข้อตรงนั้นนะครับทีมงานถ้าขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่า บางจากเดิมกับหลังจากที่บางจากได้ ESSO เข้ามาแล้วนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ อย่างอันดับแรกนะครับอย่างกรณีของสัดส่วนของน้ำมันที่เป็นเกี่ยวข้องกับ product ของเขามันจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ที่เป็นหน้า2นะครับทีมงานครับเนี่ยฮะตัวนี้ฮะคุณ
อื ม
ตรงนี้นะครับแหมเสียดายก็แต่พออ่านได้กันอยู่นะครับเพราะว่า
คือจริงๆดูง่ายครับคุณสุรชัยเพราะว่ามันเป็นกราฟ
ดูง่ายไหมฮะ เป็นสีนะ
วงกลมที่เรามาเห็นสัดส่วนการเพิ่มและลดชัดเจนขึ้น
ใช่ใช่ไอ้ตัวนี้ฮะถ้าดูจากบางจากเดิมเนี่ยฮะถ้าดูในสีเขียวเขียวเขียวอ่อนเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
ที่เขาเรียกว่า middle เนี่ยครับตัวนี้เนี่ย middle ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น product ที่เป็นน้ำมันระดับกลาง สัดส่วนของเดิมเนี่ยเขาอยู่ประมาณ
อ๋อ
56% แล้วก็เป็นที่เป็น
ครับ
light เนี่ยก็คือเป็นน้ำมันใสเนี่ยอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก 20% แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำมันพิเศษเนี่ยประมาณสัก 12% อันนี้ในส่วนของบางจากเดิมที่มีอยู่
อืม ครับ
product นะครับแต่ว่าพอหลังจากมีการได้ ESSO เข้ามาปุ๊บเนี่ยน่าสนใจนะครับว่าไอสัดส่วนที่เป็น middle เนี่ยตัวระดับกลางเนี่ยมันลดลงนะ
เพิ่มขึ้น อ๋อ
ที่เป็นน้ำมันระดับกลางเนี่ยมันจะเหลือ 53% แต่มันไปเพิ่มน้ำมันใสไง light
53% ตรงไลฟ์
อ่ะที่เป็นน้ำมันใสนะครับเพราะว่าคือ product ก็คือมันจะเป็นน้ำมันข้นน้ำมันใสอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
มันจะเพิ่มจาก 20 เป็น 26% ตัวนี้
26%
margin จะดีขึ้นนะฮะส่วน
อืม
specialty นี่คือน้ำมันพิเศษเนี่ยอันนี้ก็ลดลงมาเหมือนกันเพราะว่าสัดส่วนไอตัวของน้ำมัน light มันเพิ่มเข้ามาใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอตัวนี้ก็เหลือประมาณสัก 6% อันนี้น้ำมันชนิดพิเศษ
ครับ
LPG กับตัวของตัว LPG เนี่ยจากเดิมมัน 2% มาเป็น 4% อันนี้ก็ในส่วนที่เป็นเกี่ยวข้องกับ
เพิ่มขึ้น อืม
product นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ สัดส่วนในแง่ของการขายนะฮะของตัวบางจากเดิมเนี่ยฮะเขาตัวของ Export ประมาณ
ครับ
22% แล้วก็ขายเป็นแบบ wholesale คือขายส่งถูกไหมฮะ
อืม
22% แล้วก็ขายที่เป็น retail เนี่ยประมาณ 56% แต่หลังจากรายการตรงนี้แล้วฮะ ก็จะเป็น wholesale เนี่ยขึ้นมา 38% ขายส่งเนี่ยฮะขายส่ง38%
โอ้
กันในการฮะ Export เนี่ยก็จะเหลือ 14% จาก 22 ใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ
retail เนี่ยจาก 56 เหลือ 49 จุดที่น่าสนใจคือ
อืมอืม
wholesale เนี่ย 38% เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวการันตีในเชิงของ margin ได้ระดับหนึ่งนะ
ครับ
เพราะ retail เนี่ยต้องไปวัดดูเหมือนกันเพราะในส่วนของ retail ถ้าเป็นเกี่ยวข้องน้ำมันเนี่ย
อืม
มันจะเป็นพวกไอ้นี่ค่าการตลาดไง
อ่า
ขึ้นขึ้นลงลงผันแปรผันแปร
คืออย่างที่บอกว่าถ้าขายเองมันยังมีปัจจัยอื่นๆมาบั่นทอนกำไร
อืม อ่า ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดส่งคนอื่นเอาไปขายเลย
อ่าอ่าอ่า
ก็ได้เน็ตๆจากออกจากโรงกลั่นไป
ใช่ใช่อาจจะมีปั๊มต่างๆมาซื้อน้ำมันในส่วนตัวนี้ที่เป็น wholesale ตัวนี้ขายส่งไปตัวนี้มันอาจจะ
อ่า
ตัวเลขของราคาเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนักแต่ว่า มันเสถียรไง
ครับ
มันไม่ผันแปรเพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็น retail เนี่ยอันนี้มันผันแปรบางทีอ๋อเอาแล้วเดี๋ยวค่าการตลาดเหลือไม่ถึงบาทอย่างเงี้ยต่อลิตร
ไหนจะมีภาษีท้องถิ่นภาษีหน้าปั๊มภาษีอะไรต่างๆอีก
<laughs> อะไรพวกนี้เยอะแยะหมดเลย อ่า ใช่ใช่อันนี้ก็จะได้เห็นชัดในส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะครับอีกสักส่วนไหมครับคุณจตุพรนะไปดู
ดีครับ
ในส่วนของตรงนี้แล้วกันเรื่องของ ตัวหน้าที่ 3 ครับที่เป็นใช้ว่าตัวของtarget นะฮะ
นี่ครับมาละ
ตัวที่เป็น market นะฮะ ไอตัวนี้น่าสนใจครับผมดูเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะพอเข้าใจนะผมว่าแถวกลางดีกว่า
อ๋อ ครับ
ตรงแถวกลางนี้ครับเพราะว่าบางจากเดิมนะครับคงจะได้เห็นนะครับว่าสัดส่วน
ว่า
Market Share ต่างๆเนี่ยบางจากเนี่ยเป็นอันดับ 3 อยู่นะเดิมนะ3 อันดับ 4
คืออันดับหนึ่งเนี่ยปตทเนี่ยเราคงไม่เถียงเพราะเวลาไปต่างจังหวัดเราเห็นปั๊มปตทเยอะมาก
อ่า ก็เรียกว่า OR โอ้ปั๊ม OR ปั๊ม
OR
OR
ผมขอไปด้วยครับ
<laughs> เขาอยากให้ใช้ OR นะเขาย้ำมา
<laughs> เพราะจริงๆถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ยเราก็ยังเรียกปั๊มปตทนะ
อ่า ใช่ใช่แต่
มันเขาคือปตท OR
บอ OR แต่เขาอยากให้ใช้ OR
อ๋อโอเคครับ
OR ก็ OR
ครับ
ปั๊ม OR นะครับใช่ป่ะฮะ
เออ จากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้คือ OR อันดับหนึ่งถูกไหมครับอันดับสองคือ
อือฮึ อืม
PT
ใช่ใช่
เพราะ PT ในต่างจังหวัดเนี่ยเยอะ
ใช่ใช่ใช่
อันดับ 3คือบางจากที่คุณสุประชัยบอกและอันดับ 4คือเอสโซ
อือฮึ อืมอืมใช่ใช่
พอ บางจากเอสโซมารวมกัน
อืม
กลายเป็นว่าขึ้นมาอยู่อันดับ2
อันดับสองแซงหน้า PT ไปไง
อ๋อ
ปั๊ม PT ของคุณพิทักษ์เลยนะ
โอ้นี่ PT งาน ใหญ่เหมือนกันนะ
ก็งานใหญ่ฮะแต่ว่าอย่างนี้คือถ้าเป็น Market Share เนี่ยผมว่าถ้าจะเอากันจริงๆนะผมว่าต้องเอาบางจากเอสโซไปสู้กับ OR มากกว่าเพราะ target มันคล้ายกัน
ครับ
ถูกไหม
อ่า
เพราะว่า PTG เนี่ย PT เนี่ยอันเนี้ย แม้ว่าสัดส่วนเขาจะไม่เยอะนะ แต่ฐานลูกค้าเขารถบรรทุก
รถใหญ่ถูกต้องใช่ใช่ใช่
เขารถใหญ่เขาจะไม่ค่อยเน้น detail มาก
ถ้าเราแยกในประเภทรถที่มาใช้บริการ
ประเภทไหนนะ ประเภทเนี้ย
อ่า
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องน่าสนใจนะครับว่าก็ต้องไปสู้กันระหว่าง OR กับตัวของอะไรบางจากเอสโซแล้วกัน
มวยที่ถูกคู่
จะถูกคู่
มวยที่ถูกคู่กว่าคือบางจากกับ OR
แล้วก็มันแข่งกันหลายเรื่องฮะหนึ่ง
อืม
ในแง่ของบางจาก OR ตัวของOR บางจากบอกเอสโซอันนี้แข่งในแง่ของแบรนด์นะ
ครับ
มันแข่งกันเรื่องกาแฟใครอร่อยกว่ากันนะระหว่างอเมซอนกับกาแฟอินทนิน
อ่า
นะส่วนหนึ่งตัวฮะ
ผมมีคำตอบอยู่ยังไม่พูดดีกว่าผมกำลังนึกว่าเอ๊ะจะไปไกลไหมว่าเราไปเชียร์เขาหรือเปล่า
อ่า เออ อันนี้อยู่ที่คนดื่มนะ
รสนิยม
รสนิยมมันจะมีการแข่งขันมากขึ้น
คือจริงๆอเมซอนก็มีบางอย่างที่ดี
อืมอืมอืมใช่
อินทนินก็มีบางอย่างที่ดี
ใช่แล้วก็จะมีในส่วนของค้าปลีกก็ต้องไปดูนะครับว่าตอนนี้ ในปั๊มของบางจากมีค้าปลีกอะไรอยู่ในนั้น
ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้แหละฮะ non-oil ที่เขาจะไปทำในเชิงธุรกิจการดึงแบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่ๆหรือจะสร้างแบรนด์ตัวเอง
เออ ใช่ อืมอืมอืม
ทั้งในแง่ของเขาเรียกเป็นมินิมาร์ทใช่ไหมครับที่เป็นพวกขายเครื่องดื่มอะไรต่างๆก็ตาม
ใช่ใช่ ครับ
รวมถึงร้านค้าอื่นๆที่จะดึงคนเข้ามา
อืมอืม
เพราะจริงๆการเติมน้ำมันถ้าดูพฤติกรรมของคนขับรถอย่างคุณสุประชัยผมเองขับรถไปต่างจังหวัด
ครับ อืม อืม
ปั๊มที่เราจะเข้าหนึ่งต้องดูว่าร้านค้าที่นอกเหนือจากน้ำมันเนี่ย
อืม อืม
มีอะไรบ้าง
อ่าเข้าไปแล้ว
ห้องน้ำสะอาดไหม
อ่า
ร้านอาหารมีเยอะเปล่า
มีไหมเออ
เออร้านขายเสื้อผ้าร้านขายของต่างๆ
เออ เออ อ่าอ่าอ่า
เป็นยังไง
ลูกชิ้นมีไหม
อันนี้ไง
เออเนี่ยผมชอบลูกชิ้น
มันก็เลยจะกลายเป็นว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ในส่วนของ
อือฮึ
non-oil เนี่ยเขาต้องมาแข่งกันหลังจากนี้
ครับ ใช่แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมว่า มันที่บอกว่ามันมวยถูกคู่เพราะว่าเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าหลังๆเนี่ยเอสโซเนี่ยเขามีสตาร์บัคเข้าไปอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องเขามีจับไปจับกับแบรนด์ใหญ่ๆ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เริ่มมีแบบการดึงพันธมิตรเข้ามา
อืม
สนใจไหมฉันมีพื้นที่
อ่า
ทำเลก็น่าจะดีนะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงน่าสนใจนะครับว่าโอเคล่ะ
ครับ
OR เนี่ยเขาอเมซอนเนี่ยไม่ต้องมีใครพูดถึงผมว่าถ้าใครไม่เคยใครที่ขับรถเข้าปั๊มแล้วไม่เคยกินอเมซอนอ่ะผมว่า เอาอะ
ครับ
<laughs> ผมว่านะทุกคนคงเคยผ่านอเมซอนมาอยู่แล้ว
อ่า
เรื่องอินทนินเนี่ยด้วยความที่ปั๊มเขาอาจจะไม่เยอะในที่ผ่านมาหลายคนอาจจะยังไม่เคยชิมอันนี้ไม่เป็นไรแต่หลายท่านผมเชื่อได้เลยว่า
ครับ
เคยผ่านสตาร์บัคมานะ
แน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่า OR โอเคเขามี Amazon ของเขาเป็นที่แล้วแต่ว่าถ้าบางจากมีเอสโซแล้วมี อินทนินโอเคก็ระดับหนึ่ง
อ่า
มี ตัวของ Starbucks เข้าไปอีก
บางจากบางปั๊มอาจจะไม่มีอินทนิลทั้งหมด
อ่า
ก็ได้แต่เราก็ไม่รู้นะว่าในเชิงกลยุทธ์ของผู้บริหารเนี่ย
เออเออ ใช่ใช่เขาจะเป็นอย่างเป็นไปไงนะเออ
เขาจะมาทับแบรนด์หรือยังไงกันหรือจะ
อ่าอ่า
จับมือกันหรือยังไง
ใช่ใช่
ก็อีกเรื่องนึงแต่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์
อืมอืมอืม
เป็นเสน่ห์ที่ดึงคนเนี่ยเข้าไปในปั๊มนอกเหนือจากเรื่องของการ ไปเติมน้ำมัน
อ่าใช่ใช่
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราดูพฤติกรรมคือ
อือฮึ
นอกเหนือจากไปเติมน้ำมันแล้วฉันก็อยากจะไปเดินคลายเส้นคลายเครียด
อืม อ่า
หลังจากที่ขับรถมาอย่างยาวนาน
อ่าใช่ใช่ใช่อย่างน้อยก็ร้านกาแฟเป็นทางเลือกหนึ่ง
เออ ถูกต้องครับ
ง่วงๆนี่อื้อหือได้เอสเปรสโซ่สักช็อตหนึ่งนะ
ยิงยาว
ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยนะยิงยาวได้เลยเนี่ยเอออันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจผมว่าเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าหลังจากที่
<laughs> ยิงยาว
ธุรกรรมนี้เสร็จไปเนี่ยซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาผมว่าอาจจะประมาณสักไตรมาส 3ปีนี้นะ
ครับ
ถึงจะเสร็จสิ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็คงจะคงความเป็นแบรนด์ของเอสโซไปสักระยะหนึ่งแหละปี2 ปีแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยมาดูว่าจะใช้แบรนด์อะไรอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ว่าจุดที่น่าสนใจนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ step ละกันให้เห็นภาพว่าการเข้าทำรายการของบางจากในเอสโซในครั้งนี้มันมี2
ครับ
step ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวไปดูทีมงาน นิดหนึ่งนะครับในส่วนของที่เป็น transaction ของดิวนะครับเนี่ยฮะ
อืม
step แรกเนี่ยฮะคุณจตุพรครับ
ครับ
อันเนี้ยเกิดขึ้นแล้ว
อ่าหลายคนถามว่าเอสโซจะหายไปเลยไหมหลังจากประกาศเมื่อวาน
คือ ครับ
ยัง
ยังไม่หายยังไม่หายนะครับเพราะ step แรกเนี่ย เมื่อวานนะเดี๋ยวถ้าทีมงานมีภาพเดี๋ยวขอขึ้นนิดหนึ่งนะเมื่อวานที่มีการเซ็นสัญญาระหว่างตัวของบางจาก กับตัวของ Exxon นี่เนี่ยฮะนี่นะ
Exxon Mobil
อันนี้เกิดขึ้นแล้วใน step แรกก็คือบางจากซื้อเอสโซจาก
ครับ
Exxon Mobil อาทีม
ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่ง
ในเอสโซ
66%
ครับ
กลมๆนะฮะอันนี้เกิดขึ้นเมื่อ3 ทุ่มของวันที่
อ๋อ
ผมไปสืบมาว่าเขาเซ็นกันตอน3 ทุ่มนะดูเหมือนแจ้งนะ
ใช่
แต่3 ทุ่มนะ
อ๋อ
3 ทุ่มของวันที่11
ทำให้ดูว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
นะฮะเพราะเนื่องจากว่าวันที่11เนี่ยคงจำกันได้เมื่อวานที่เรารายงานไปนะครับว่าเขามีการประชุม บอร์ดเนี่ย
บอร์ด
ตอน 11 โมงของวันที่ 11 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบอร์ดประชุมเสร็จบ่าย 2บ่าย
ใช่ ใช่ ครับ
2เสร็จสิ้นนะฮะ พอบอร์ดประชุมว่า1ก็คืออนุมัติให้ซื้อหุ้นเอสโซจาก Exxon Mobil ปุ๊บนะฮะ3 ทุ่มนี่เลยคุณชัยวัฒน์กับทางทีมผู้บริหารของทาง Exxon Mobil เนี่ยครับก็ มีการเซ็นสัญญากันเลยในการซื้อขายเมื่อวานนี้นะครับ
อืม ครับ
เมื่อคืนก่อนขอไปเมื่อคืนก่อน
อืม
3 ทุ่มนะอันนี้ภาพ3 ทุ่มนะ
อ่า
อันนี้ผมไปสืบมาว่าเขาเซ็นกันตอน3 ทุ่ม
ครับ
หลายคนบอกนั่นแหละเอ๊ะทำไม การชี้แจงของ ผลประชุมบอร์ดมาถึงมาเช้าเมื่อวานนี้ตอนเช้า
อ๋อ
เพราะเขารอนี่ก่อนไง
รอให้มันจบกระบวนความ
อ้าวรู้ให้ก่อนเสร็จก่อนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยแจ้งตลาดเพราะเห็นว่าตอนเอสโซเนี่ยแจ้งก่อนด้วยซ้ำอะไรวะเราเซ็นขายแล้วนะ
อืม ใช่
ก่อนบางจากเลยนะ
อ่าถูกต้อง
เนี่ยเขารอตรงนี้อันนี้3 ทุ่มนะประมาณ3 ทุ่ม
โอ
อันนี้ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะ
้ ครับ
สำหรับการ เขาเรียกว่าถ้าในมุมของ ความเป็นคนไทย
อืม
อันนี้คือบางจากคงจำไม่ได้10 กว่าปีที่แล้วบางจากเกือบตายนะ
ครับ
เกือบเจ๊งอะพูดง่ายๆ
อ่า
แล้วฟื้นมาได้หนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยคนเสื้อเขียวๆคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์
อ่า
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณพิชัยชุนหาวริชาอันนี้เป็นประธานของบางจาก
ครับ
อันเนี้ยสองท่านเนี่ยเป็นการฟื้นของบางจากขึ้นมาแล้วทำให้คนไทยรู้จัก อนุพันธ์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า DR
อืม
บางจาก DR ตอนนั้นทำให้บางจากรอดออกมาแล้วจนถึงวันนี้
อ่า
รอดไม่พอไปเทคมาจากฝรั่งด้วย
อ่าถูกต้อง
ถ้ามองในมุมคนไทยมันมีความน่าสนใจนะ
เรียกว่าเป็นการสยายปีก
เป็นการสยามปีกแล้วการรบไงเมื่อก่อนเนี่ยคงจำก็ได้ฮะเมื่อก่อนเรามีปั๊มสามทหารเพื่อสู้กับต่างชาตินะ
ครับ ครับ อืม
ที่มันเป็นปตท.ปัจจุบันเมื่อก่อนเขาชื่อสามทหารคงจำก็ได้นะสมัยจอมพลสฤษดิ์มั้งไม่แน่ใจตอนนั้นนะฮะ
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยต่างชาติเข้ามารุมหมดเลย
อืม
แล้วตอนเนี้ย จากโดนรุมกินโต๊ะเริ่มตีกลับแล้ว แล้วก็เนี้ยเป็นการชัดเจนเลยว่าเอสโซโดนบางจากเทค
อืม ครับ
จากปั๊มที่ดูแล้วโอ้ยปั๊มไม่น่าจะโตแล้ว
อ่า
น่าจะไม่รอดแล้วใน10 ปีที่แล้วนะตอนนี้มาเทคปั๊มฝรั่งเลย
แล้วเขามีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการมี
ครับ
option ต่างๆในการให้บริการเรื่องของสถานีบริการน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่เนี่ยฮะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะสำหรับในมุมของคนไทยนะ
อืม
ผมว่ามันเป็นความสะใจไง
ครับ
เมื่อก่อนโดนโขกสับจากต่างชาตินะ
อ่า
ปั๊มต่างชาติเดี๋ยวโอ้โหมากินเราอะพูดง่ายๆตอนนี้โดนกินกลับบ้างอันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์อันนี้สำหรับดีลนี้นะครับน่าสนใจนะครับ
ครับ เออ ครับผม อ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อนะฮะว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันได้นะครับทาง ข่าวหุ้นธุรกิจในทุกๆช่องทางด้วยเช่นเดียวกันนะครับ